Test test สวัสดีคุณด้วยนะครับผม gaz0k นะครับวันนี้เราอยู่เกม One Piece Awakening กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับผมเพราะว่าคือเกมมันก็ยังไม่อัปเดตซึ่งตอนนี้นะครับผมเกมมันทำได้ทำได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งอัปเดตครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่อัปเดตหลักนะครับผมเพราะว่า เขาแบบว่าแก้แค่แบบพวกพวกส่วนสกิลต่างๆ แล้วก็เพิ่มของต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนเอ่อส่วนของหลักๆน่าจะมาในไม่กี่วันตามที่ Discord เกมบอกนะครับผมซึ่งหลักๆของอัปเดตครั้งนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องของสกิลของผลปีศาจตื่นนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเอ่อเพิ่มสกิลให้กับ Awaken เนี่ยทุกสกิลเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Awaken Lava Awaken Mela หรือว่า Awaken Awaken Ice หรือว่า Awaken เอ่อสายฟ้านะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผมจะเพิ่มสกิลเข้ามาหนึ่งสกิลนะครับซึ่งเป็นสกิล N นั่นเองนะครับผมซึ่งอ่านี่ผมอยู่ในรหัสน้องใน Discord นะครับผมต้องขอขอบคุณน้อง Discord ที่เขาให้ยืมรหัสมารีวิวนะครับผมซึ่งเอ่อตอนนี้เนี่ยตัวน้องเขาเนี่ยเป็นเอ่อเป็นไอซ์ครับหรือว่าเป็นน้ำแข็งนั่นแหละครับผมแบบตื่นแล้วนะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจะมีสกิล N มาด้านด้านเอ่อด้านขวานะครับผมเขียนว่าไอซ์วิสาดนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะใช้ได้เราต้องแปลงร่างก่อนนิดนึงผมกด N นะเห็นไหมคือผมกด N แล้วมันจะไม่ไม่สามารถใช้สกิลได้นะครับผมเราต้องทำการ awaken หรือว่าแปลงร่างก่อนนะครับผมกดตัว B ครับผม นี่ครับ คือหลังจากที่เรา awaken แล้วเนี่ยพวกพวกสกิล พวกสกิล Z X C V จะเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะจะเหมือนเดิมทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมแต่ว่าจะมีสกิลเพิ่มเข้ามานะครับผม เสียงเกมดังจังเลยโอเค จะมีสกิลใหม่ขึ้นมาแล้วต้องกดตัว B ในการใช้นะครับผมนี่ผมจะใช้กับอาร์ลองให้ดูนะนี่ฮะมีการนี่ครับผมเรียกพายุแล้วก็หมุนทำ damage นะครับผมค่อนข้างที่จะแรงไม่ก็ขั้นแรงนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะจับมอนได้อย่างค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีมากๆสำหรับสกิลของ i Awaken นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูประมาณสองตัวแล้วกันก็คือผลน้ำแข็งแล้วก็ผลไฟนะครับผมเพราะว่าผมหารหัสไม่ได้จริงๆนะครับผมก็มันอัปเดตช่วงเช้าพอดีแล้วผมก็ผมก็ตื่นเช้าพอดีไงแล้วแบบว่าเออก็หารหัสไม่ได้เขานอนกันอยู่นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกรหัสหนึ่งนะครับผมเป็นรหัสผลไฟนะครับผมก็ตามนี้สำหรับผลน้ำแข็งนะค่อนข้างที่จะดีไหมก็ดีมากๆเลยนะครับผมก็คือสามารถใช้โจมตีมอนแล้วก็ทำ damage ใส่มอนได้เพิ่มขึ้นมาหนึ่งสกิลนั่นเองนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอีกรหัสหนึ่งเลยครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในรหัสผลไฟนะครับของน้องอีกคนหนึ่งใน Discord นะครับผมซึ่งผลไฟที่เพิ่มเข้ามาเป็นสกิล N เช่นกันนะครับผมนั่นคือไฟ Vortex นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราต้องทำการเอ่อ Awaken ก่อนนะครับผมถึงจะสามารถใช้สกิลได้นะครับเดี๋ยวเรา Awaken เลยครับผม ก็แอนิเมชันก็ประมาณนี้สำหรับผลไฟนะครับผมก็ถือว่าเท่ไหมก็ค่อนข้างเท่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งสกิลเอ่อทั่วไปของผลไฟก็ประมาณนี้นะครับผมเป็น Fire Fist เป็นเพลิงเฉยๆแล้วก็เป็นเอ่อ Pillar นี่คือเป็นเป็นเสาลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็น C เป็น bullet นะครับผมเป็นยิงกระสุนไปแล้วก็เป็น V นี่เป็นแบบว่าเป็นบอลใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็ปาไปนะครับซึ่งสกิลที่เพิ่มเข้ามาเป็นสกิล N นะครับผมก็คือ Fire Vortex นะครับก็ทำการเล็งไปที่มอนนะครับแล้วก็กดตัว N ครับ จะเป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรนะแบบ แบบว่าเป็นพ่นเป็นเป็นคลื่นเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเป็นคล้ายๆแบบพลังคลื่นเต่าประมาณนี้ครับผมแต่ว่าค่อนข้างเท่กว่าพอสมควรเลยนะสำหรับผลไฟนะครับผมเดี๋ยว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  อะไรเนี่ย มา โอเคเรียบร้อยนะครับซึ่งเอ่ออาจจะมีสำหรับผลไฟอาจจะมีแอนิเมชันที่แบบชาร์จนานนิดนึงนะครับแต่เมื่อกี้เห็นได้ว่าแบบค่อนข้างจะกว้างพอสมควรเลยนะครับสำหรับผลไฟนะครับผม แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพวกเอ่อ skill awaken ที่เพิ่มเข้ามาหนึ่ง skill นะครับแล้วก็จะมีเอ่อเพิ่มอาวุธใหม่เข้ามาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมว่าบอกบอกได้ว่าซื้อที่ไหนนะครับ แล้วก็มีเอ่อเป็น skill ใหม่ของผลสติงนะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะเวลา เพิ่มระยะเวลา teleport ของผลโอเปะนะครับแล้วก็ buff skill ดึงหัวใจของโอเปะนะครับผมแล้วก็เอ่อ nerf skill ทาร์กนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็คือ ปืนเนี่ยเวลาเวลาเรายิงปืนไปเนี่ยมันจะเล็งตัวที่ใกล้ที่สุดให้นะครับผมประมาณนั้นนะสำหรับคนที่มีฮาคิตันนั่นเองนะครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาจะ ลิ้นพันเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าอาวุธใหม่เนี่ยขายที่ไหนนะครับซึ่งอาวุธใหม่ก็ไม่ใช่ดาบนะครับผมเป็นปืนนะครับซึ่งไม่รู้ว่ารหัสนี้เงินพอหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเคจะจุดซื้ออาวุธใหม่นะครับผมจะอยู่ที่เกาะทะเลทรายนะครับโอเคครับเราเดินทางมายังเกาะทะเลทรายเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือไอจุดซื้อเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเอ่อคล้ายๆใกล้ๆแบบใกล้ๆบ้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองตามมาดูนะฮะ ซึ่งอาวุธใหม่นั่นก็คือเอ่อนี่ครับผมเป็นหนังสติ๊กของอุซปนะครับผมซึ่ง อ่าจริงๆมันเป็นอาวุธใน New World เลยก็ว่าได้แต่ว่านี้คือมาขายแล้วก็โอเคครับผมซึ่งราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมมีทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยสาม skill นะครับผมซึ่งรหัสเอ่อรหัสนี้เงินไม่พอครับผมน่าจะไม่ได้รีวิวนะครับผมแต่ว่า ถามว่า skill ค่อนข้างดีไหมผมเห็นใน Discord เกมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรนะครับผมสำหรับเจ้าหนังสติ๊กนี่นะครับผมก็ทำให้คนเนี่ยน่าจะเริ่มหันมาเล่นสายกันกันมากขึ้นนะครับผมจะได้มีความหลากหลายในการเล่นมากขึ้นนะครับสำหรับเอ่อ One Piece Awakening นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอัปเดตที่เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับผมแค่แค่แบบเพิ่ม skill แล้วก็ปรับ balance ต่างๆนานานะครับผมก็อาจจะมีไม่กี่วันนี้ก็อาจจะมีอัปเดตเอามาอีกครั้งหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมต้องรอติดตามชมกันนะครับผมโอเคไงก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมรู้สึกว่าคลิปนี้จะพูดเร็วกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าผมเนี่ยแบบเพิ่งตื่นมาเบลอๆนิดนึงนะครับผมปากไปสมองไปก่อนปากมันก็เลยพูดแบบลิ้นพันอย่างนี้นะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับผมงั้นไว้ใจ ไว้ใจไว้ใจอะไรวะงั้นไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมยังไงผมก็ฝากช่อง gaz0k ไว้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ลิ้นพันจังวะ
กับกูมีอยู่เหมือนกันนั่นคือสมองไม่ใช่สไตล์ถึงแม้ว่ามึงดูเหมือนไม่มีแต่ดูดีๆไม่ต่างกับควายในที่มึงบอกได้ตังค์จากเพลงเพราะแม่ตัวเองยังหาให้แดกมึงยังคงมีแต่